กราบงามๆนะครับ โอ้ เป็นไดเนาะ ผมมาเก็บเห็ดเป็นไดเนาะ ได้กันหรือเปล่าครับเนาะ โอ้ นี่แหละครับ เขาบอกฤดูนี้เห็ดออกครับเนาะ นี่แหละ มา จะเพิ่มมากก็ดีครับ มันออกยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ครบ ยังบ่หลายนะครับเนาะ นี่ผมจะถ่ายบรรยากาศการเดินดงพงไพรของผมนี่ครับเนาะ ว่าขนาดผมบ่เป็น โอ้ มีอะไรคอแคกคอแคกตื่นเบิดครับเนาะ โอ้ ตกใจแทบแย่ครับ แนวแก้ผมเสียบ่เนาะบัดนี้ นี่แหละครับ คอแคกคอแคกนี่ครับ เป็นผีไปถืกค้อนผมด้วยครับ ผีนี่เนาะ ผมไม่กลัวนะครับ ผีมาโลด ผมย้านแต่ผีจับหัวแหละ โอ้แม่น ย้านแต่ผมจับหี โอ้แม่น ผมจับเนาะ <laughs> หยอกครับ หยอก โอเคครับนะ ย่างครับผม ดักไว้ตรงหลังนึงครับเนาะ ว่าจะได้จะโดนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับเนาะ มันหลายวันแล้วแหละ บู๊ นี่ครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับ หนองบัวครับ หรือหนองเสือกินกวางครับ แถวบ้านซ่องนี่แหละ บู๊ย บ้านเขาละพากันเที่ยวห้องเที่ยวห้าง เจ้าของละอยู่แต่ดงแต่ป่าครับเนาะ โอ้ย แต่ว่าเห็นหน้าจังซี่ หน้าอ้ายติดถนนลาดยางท่านผู้ชมหน่อย เป็นล้านผู้ใดจะทว่าเด้อ บู๊ นี่ครับ โอ้ ไม่เป็นสาวน้อย นี่ครับ บรรยากาศในดงพงไพรก็จะประมาณนี้ครับเนาะ บ่ได้ไปดอกห้างของเขาเนี่ยนะ บ่มีเวลาครับผม <laughs> เวลาธุรกิจมารัดตัวครับเนาะ เพิ่นแล้วเพิ่นว่าไปแล้ว กางเกงในผู้ใดเนาะบาดนี้ โอ้ แย่เถอะว่า ไปมาเซิงกันเนาะครับ นี่ก็ลืมเอากางเกงในบาดนี้ ถ้าจะเซิงกันเรียกด้วยครับเนาะ จะตามมาเบิ่งนะ มันยังดอก ถ้างามขอด้วยครับ นั่นละ โอเคนะครับ เราจะมา เขาเรียกว่ามาเยี่ยมมายามนะครับ นี่ละ มายามผมดักก่อนตัวหนึ่งครับ น่าจะบ่ถืกแล้วแหละผมว่าเนาะ <coughs> แต่ก็ต้องมาครับเนาะ มันบ่ได้มาคือจะกินป่นบ่มีผักเนี่ยล่ะ เพิ่นว่า <sighs> เป็นตาย้านตัว นี่แหละครับ หาอยู่หากินตามสไตล์ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ ไอ้หนุ่มเสียงแหบสีแซ่บตลอดเวลาครับนะ ถ้าไม่เชื่อมาลองดูครับเนาะ ทดลองฟรีครับเนาะ โอ้ย มึงเนี่ย ผมว่าบ่ถืกแล้วล่ะครับเนาะ ตั้งแต่ก็สิเก็บกู้นะครับ ถ้าไม่โดนเนาะ เปลี่ยนเล เขาเรียกเปลี่ยนเล เปลี่ยนเล เสียซะล่ะ ตึ้ง ตึ้ง ผมว่าผม โอ้ บ่ถืกอีหลีครับ พุ้น คันถืกมันตายหรอกคิดว่า นี่แหละท่านผู้ชมที่รัก อิหยังวะ โอ้ เห็ดตายเบี้ยครับเนาะ โพดโพเนี่ยจะเป็นเห็ดปวกเนาะ เขาเรียกว่าเห็ดตายเบี้ยครับนี่ กินไม่ได้ครับ แต่เท่ครับผม โอ้ย นี่ผมดักไว้ต้นนี้ครับ บ่ถืกแล้วล่ะ เก็บนะครับเนาะ มันได้ไป มันได้ไปหลายตัวแล้วครับพี่เนาะ อุ๊ยตะ มันบ่ลั่นวะ เย็ดเป็ด เก็บครับผม โอ้ย เสียใจโถวะ ไปย่างผม ลมเย็นๆ ร่องรอยการกินข้าวโพดของผมเองครับเนี่ยละ เรามาเล่นชักว่าว โอ้ บ่แม่น โอเคนะครับ ผมจะขอจบการ เขาเรียกว่าทำสารคดีแล้วกันนะครับเนาะ นี่แหละครับ มาเยี่ยมมายามหนูไม่ได้ไม่โดนครับเนาะ โอ้ ถ้าไม่มาก็เหมือนขาดใจ คือจะกินป่นบ่มีผัก ผมต้องมาครับเนาะ ว่ารักหนูหน่อยครับ รักหนูเน้นนะ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แม่ฮ้างกดไลค์ แม่มานกดแชร์ แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับเนาะ เฮ้ย ผมติดตามไปเมี้ยนของฮอดห้องเลยครับ สวัสดีพวกมักแก้